อดีตภรรยาต่ายชุติมาออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ไอจีส่วนตัวแล้ว หลังอดีตสามีทิมพิธา ประกาศชัยชนะพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี การเลือกตั้งครั้งใหญ่นี้ในรอบ 4 ปี ที่ชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่ามกลางเหล่าประชาชนที่มาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างคึกคัก รวมถึงเหล่าคนบันเทิงที่ทยอยออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าผลคะแนนเลือกตั้งตอนนี้พรรคก้าวไกลคะแนนยังคงเป็นลำดับหนึ่งอยู่ ตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยลำดับ2และพรรคภูมิใจไทยลำดับ3ต่อมาทางด้านทิมพิธานายกคนที่30ของประเทศไทยได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาว น้องพิพิมพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า We got this ซึ่งต้องบอกเลยว่าขั้นตอนกว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยนั้นต้องผ่านกกต.และสว 250 โดยทิมพิธากล่าวว่าตอนนี้มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันแล้ว จะทำงานตามโรดแมป ที่หาเสียงไว้กับประชาชนมั่นใจตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้แน่นอน ถ้าดูจากคะแนนเสียงในตอนนี้ โดยพรรคก้าวไกลได้มีการติดต่อพรรคที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล คือ 1. พรรคเพื่อไทย 2. พรรคไทยสร้างไทย 3. พรรคเสรีรวมไทย 4. พรรคประชาชาติ และ 5. พรรคเป็นธรรม ที่กำลังจะติดต่อล่าสุด ที่จะรวมกันเป็น 308 เสียง และกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรม ซึ่งจะทำให้รวมเป็น 309 เสียง คิดว่าเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก ปิดประตูการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พร้อมฝากเตือนไปยังสมาชิกวุฒิสภา 250 สว อย่าพยายามฝืนฉันทามติของประชาชน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวถามถึงเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายพิธาระบุว่ารอการเจรจาของพรรคร่วมว่าจะได้ข้อยุติยังไงโดยวันนี้บกบห.พรรค จะประชุมและต่อสายคุยพร้อมทุกพรรคล่าสุดทางด้านอดีตภรรยาต่ายชุติมาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังทิมพิธาพร้อมเป็นนายกคนที่ 30 โดยเป็นการแชร์ภาพแบนเนอร์ของช่องไทยรัฐและอีกโพสต์เป็นแบนเนอร์เปิดโหวตเสียงประชาชน ท่านเห็นด้วยหรือไม่ สวควรเคารพเสียงประชาชนโดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสส ตั้งแต่วันนี้-18 พฤษภาคม 66